มายคราฟในชีวิตจริง แต่หนูห้ามพูดกอไก่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับนายมายคราฟในชีวิตจริง นะคะ วันนี้เราจะมาทำ วันนี้นะคะ เราจะมาทำโต๊ะคราฟให้ได้นะคะ ซึ่งด่านนี้นะคะ เขาก็มีตะติ๊กให้เราอยู่แล้วนะ เอ๊ะ เขาก็มีแบบเป็นอันนี้ให้เราอยู่แล้วนะคะ ขอตัดไม้ก่อนเนาะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ได้เป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าไม้ อ่า เนี่ยเราก็ได้ไม้มาแล้วนะคะ ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนนะคะ อืม เราได้ไม้มาแล้วเนี่ย คือขอเปลี่ยนภารกิจนะคะ เราจะต้องไปแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ตามหาแผ่นการ์ดกอไก่นะคะ ให้เราสามารถพูดกอไก่ได้นะคะ ไปตามหาแผ่นการ์ดกันเลย ไม่เจอนะคะ งั้นเราลองไปหาที่ เฮ้ย อะไร อะไรเดี๋ยวขาวๆ ไปดูกันเลย เราจะต้องหยิบไปเผื่อเป็น creeper เฮ้ย ใช่ creeper เฮ้ย ท่านผู้ชม อะไรอะกอไก่ ท่านผู้ชมตอนนี้เราพูดกอไก่ได้แล้วนะคะ ซึ่งแปลว่า เกมจบแล้วแหละ เกมจบแล้วเหรอเนี่ย วู้ฮู้